ครับทุกๆคนครับคลิปนี้จะพามาชมนะครับ อ่า หลายๆอย่างนะครับมื้อนี้มาเลาะทงนะครับ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเป็น อ่าหนองหนองน้ำนะครับหนองน้ำสาธารณะนะครับ ล้นแล้วนะครับตอนนี้น้ำล้นออก ท่อแล้วนะครับ เป็นผลพวง จาก พายุนะครับยูริกนะครับ ฝนตกตลอดนะครับน้ำ ในอ่างเก็บน้ำเพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้น้ำได้ล้น นะครับล้นท่อนะครับ ล้นท่อที่เขาเจ้าวางระดับไว้นะครับ น้ำล้นท่อมาแล้วนะครับ นี่ครับ หนองครับ กว้างเงเลยทีเดียวครับมีสามหนองเลี้ยงต่อกันครับ เป็นสามสเต็ปนะครับ หนองแรกเต็มก็ไหลลงมาหนองสองนะครับหนองสองไหลเต็มก็ลงไหลมาหนองสามนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งฟังทางออกนะครับ นี่คือเป็นสันนะครับเป็นคันคู่นะครับ เป็นคันคู่ หนองนะครับ มาเบิ่งฟังขาออกนะครับ น้ำหล่นออกมานะครับ ทางล่างก็จะมี อ่า ร่องน้ำนะครับ คลองน้ำนะครับ นี่ครับ หลอดหล่นน้ำไป นะครับ จะไปพอ ปากทอทั้ง ทางออกครับปากทอขาออกนะครับ น้ำกำลังไหล นะครับ นะครับก็จะไหลไปน้ำมา คลองน้ำตรงนี้นะครับ น้ำไหลบ่ทันได้แห้งนะครับ พึ่งล้นนะครับพึ่งล้น นะครับพึ่งล้นนิดๆนะครับ จะเล่นน้ำไหลบ่ทันได้แห้งนะครับ ยังไหลค่อยๆนะครับ อ่าพอตาน้ำม้วนน้ำไหลลงมาสมทบกันแล้วก็ น่าจะแรงขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็สิไปเลาะนะครับ เลาะนาคือเก่านะครับ อยู่ไร่อยู่นานะครับ ไปเลาะน้ำนะครับ ไปตรวจสอบสอบเบิ่งนะครับว่า สภาพน้ำที่กำหนดไว้นี่ครับ ถึงปริมาณล้นหรือยังนะครับอันนี้ก็ เขานะครับถอกแล้วครับนะครับ เห็นร่วงแล้วออกร่วงแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำสิไหลลงมาน้ำ คลองนี่นะครับ จะจะมาเข่าท่ออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าปิดกั้นท่อตรงนี้ก็จะไหลล้นออกไปอีกฝั่งนี้นะครับ เป็นคลอง นะครับคลองคลองน้ำนะครับ เราก็สิ ไปเลาะเบิ้งนะครับเลาะเบิ้งน้ำนะครับ ตามจุดต่างๆนะครับที่เราได้ กำหนด ระดับน้ำไว้นะครับ โดยใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับมาสิเอาน้ำ นายน้ำหลายส่ำใดนะครับ มื้อนี้ก็ ท้องฟ้า แจ่มใสครับมื้อนี้ครับนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกนะครับ มาเลาะทุ่งครับอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ ชีวิตวิถีชาวนาวิถีชาวบ้านนะครับ วิธีการทำนานะครับ เลาะ ทุ่งเลาะทาอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าครับ บรรยากาศสดชื่นเลยทีเดียวครับมื้อนี้ครับ นะครับก็มีเมฆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ บรรยากาศดีนะครับอากาศปลอดโปร่งมื้อนี้ครับ เขาจะเดินไปเบิ่งนะครับ จุดที่เฮา ฝังท่อไว้นะครับทุกคนครับ ว่าน้ำล้นหรือยังนะครับ จุดทางหน้าเฮานี่ครับนะครับมีฝังท่อไว้นะครับ น้ำ ล้นหรือยังครับ ปรากฏว่าล้นแล้วครับทุกคนครับนี่ครับ น้ำล้นนะครับล้นแล้วครับล้นท่อเฮาแล้วนะครับ ไหลแต่ว่าบ่ทันแห้งปานใดนะครับแต่ว่าล้นลงไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งครับอีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราได้ทำการ ฝังไว้นะครับ ฝังท่อไว้นะครับ นี่อีกจุดหนึ่งครับจุดนี้ยังบ่ทันล้นนะครับจุดนี้ครับ จุดนี้เป็นท่อสามนิ้วนะครับ บ่ทันได้ล้นนะครับ ติดตามไปเบิ่งอีกหนึ่งจุดนะครับ ว่าจุดต่อไปจะล้นหรือเปล่านะครับ ผลกระทบจากพายุนะครับ ทำให้ฝนตกชุกนะครับ มีน้ำนะครับน้ำก็ไหลนะครับก็ ล้นท่อนะครับ นี่ครับล้นคือกันนะครับ ท่อนี้ก็ล้นคือกันนะครับ ไปกันต่อครับนะครับเป็นจุดต่อไปอีกนะครับมีอีกนะครับ จุดต่อไป จะล้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเศร้าล้นแล้วนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ รู้สึกว่ายังล้นอยู่นะครับ แต่ว่าบ่บ่แห้งปานใดนะครับ ปลายท่อครับ ยังล้นอยู่นะครับแต่ว่าบ่แห้งปานใดนะครับ น้ำล้นทางมานำนะครับตรงนี้มีสอง สองทางระบายนะครับ ไปชมกันต่อครับ ต่งปลาไว้ครับทุกคนนะครับ บ่รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ไปเบิ่งกันครับ อันนี้ก็เป็นอีก ท่อหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้บ่ปล่อยน้ำนะครับเอาท่อยาว ซุบไว้นะครับ ตัวนี้บ่ปล่อยน้ำลงมาให้ ทางนี้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นหน้าพื้นนะครับ ก็เลย ใส่ท่อยาวไว้นะครับ เพื่อกันบ่ให้น้ำ ไหลไปหาเพิ่นนะครับ แต่เราจะไปเบิ่ง ยามต่งนะครับ เราต่งปลาไว้นะครับ นี่ครับ เราต่งปลาไว้ครับนี่ครับจุดไต่หุมไผ่นี่ครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าผลประกอบการจะเป็นแบบใดนะครับ สิหมานหรือบ่หมานครับ มีปลาอยู่ครับมีปลาใดอยู่ครับปลาเขาอยู่นะครับ นะครับ มีปลาครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาน้อยนะครับ ปลาเข็งนะครับ ปลาข้อน้อยนะครับ แล้วก็ปลาซิ่วนะครับ ส่วนมากนะจะเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการ นะครับ เอาปลานะครับอยู่ในผานะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเตรียม กุมาใส่เรียบร้อยนะครับ สั่นสั่นไปก่อนครับ น้ำไหลบ่แห้งนะครับ ปลาบางกะยึดติดข้างนะครับ นี่มายามต่งครับ จากช่วงนี้กำลังนะครับ กำลังเอาปลานะครับ เอาปลาออกจากผาใส่กระคุนะครับ รู้สึกว่าจะ เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแล้วครับนะครับ จัดไว้นะครับจัดผาไว้ในตำแหน่งเก่านะครับ นะครับ จัดไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ ให้อยู่ในสภาพเก่านะครับ หลังจากเขามาเอาปลาแล้วนะครับ นี่คือ ผลประกอบการนะครับ ผลประกอบการนะครับ ผลประกอบการของเขานะครับ ยามต่งในมื้อนี้นะครับ มีปลาหลายอย่างนะครับ ปลาซิว ปลาเข็ง ปลาค่อนะครับ พอได้กินครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ บ้านนอกบ้านนานะครับ ชีวิต ชนบทนะครับ หาอยู่หากินนะครับ หน้าฝนกะในน้ำมีปลานะครับ ในน้ำมีข้าวนะครับ สภาพ อากาศมื้อนี้กะนะครับ ปลอดโปร่งท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ